สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มีลำโพงบลูทูธมานำเสนอเนาะ ยี่ห้อ ENP ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้กล่องมันเนาะ ด้านข้าง และตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ สามารถเล่นได้ประมาณ 5 ชั่วโมงติดต่อกัน และก็มีแบตเตอรี่ 1,800 มิลลิแอมป์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ดของการซื้อนะคะว่าเป็นของจริงนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหน้าของลำโพง อันนี้เป็นส่วนหลังนะคะ จากนั้นเราจะมาแกะกล่องดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูเนาะ หน้าตาด้านหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เริ่มแกะเลย คือกล่องมันหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ โอ้ เลิศ ดูไฮโซ ดู import อะไรประมาณนี้เนาะ โอ้ เอาสิ แกะกล่องเข้ามานะคะ ด้านในก็จะมีถุงเนาะ นี่ดูสิเปิดหรูหรามาก ดูเป็นพรีเมียม โอ้ เอาสิ ด้านหน้าตัวจริงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็ซื้อมาในราคาประมาณ 330 บาทเนาะ จากราคาจริงของมันอยู่ที่ประมาณ 1,390 บาท เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงเมื่อเราเปิด มันจะมีเสียงฟุ๊บ แล้วก็จะมีสายอะไรไม่รู้แถมมาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงอันนี้นะคะ แต่ที่รู้นะฉันรู้แค่รู้ว่าสายชาร์จแบตนะ มันจะมีสายชาร์จแบตมันจะสั้นมากนะคะ สั้นกริดอยู่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันไม่ให้อะแดปเตอร์มานะคะ ก็งงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้มา แต่ก็ให้สายมาก็โอเคแล้วแหละ ในราคา 300 กว่าบาท ดิฉันก็โอเคแล้วสำหรับปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มลดเสียงนะคะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ และปุ่มนี้ฉันไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะฉันไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูโลโก้นะคะ ชัดๆว่ามันเป็นยังไง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ และก็รูอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นรูชาร์จเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ใส่ซิมการ์ดเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร มันอาจจะช่วยแบบพวกเสียงเบสหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าคนไหนสนใจก็ลองไปสั่งซื้อดูเนาะ สีก็จะมี 3 สีนะคะ ก็มีสีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สำหรับเสียงค่อนข้างให้ประมาณเกือบ 85% เนาะ เสียงดีค่ะ ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ หากดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย